สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะพบกันเป็นประจำเวลาเดียวกันนี้ค่ะประเด็นถอดสลักในคืนนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาถอดสลักกันเรื่องราวของการดูแลสุขภาพกันบ้างดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าหลายคนนั้นอาจจะปล่อยปละละเลยไม่ได้ดูแลสุขภาพของบุตรหลานของคุณจนกระทั่งท้ายที่สุดแล้วอาจจะมีโรคหลายๆโรคนั้นมารุมเร้าโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคอ้วนนั่นเองค่ะมีข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งนะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเด็กอ้วนอาจจะเสี่ยงทำให้เป็นโรคมะเร็งเสี่ยงต่อมีโรคต่างๆเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายโรคแทรกซ้อนรวมไปถึงภาวะการฆ่าตัวตายด้วยถอดสลักกันในหัวข้อที่น่าสนใจอย่างมากเด็กอ้วนนะคะเสี่ยงก่อให้เกิดโรคอันตรายจริงหรือไม่นะคะช่วงนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะอาจารย์สง่าดามาพงศ์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการและที่ปรึกษากรมอนามัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอครับสวัสดีครับ
นะคะ วันนี้มาเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากแล้วก็มองข้ามไม่ได้เลยนอกจากบางทีเราจะให้ความสนใจในเรื่องอื่นๆแล้วแต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในช่วงเวลานี้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ถูก ส่วนมากแล้วเราเข้าใจว่าความอ้วนเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
และโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอ้วนเนี่ยคือว่าน่ารักจ้ำม่ำ
โอ้โห
หน้าตีหน้ากอดหน้าฟัด
ใครๆก็ชื่นชมอยากเข้าไป่กอดนะคะ
ใช ค่านิยมนี้เราอยากจะให้เปลี่ยน
ค่ะ
เพราะเด็กอ้วนคือเด็กเป็นโรค
นะคะเอาสถานการณ์ของเด็กอ้วนในช่วงเวลานี้ก่อนค่ะอาจารย์มีความน่าเป็นห่วงมากน้อยขนาดไหนคะ
กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเราเคยวัด เด็กที่เดินมา10คนเนี่ยที่เป็นเด็กระดับประถมเนี่ยนะป
ค่ะ
.1 ถึงป .6 เนี่ย10คนเนี่ยจะมีอ้วนอยู่ประมาณ 2-3 คนและกำลังจะเข้าเลข4ละ
อื
ซึ่งน่ากลัวมากบางโรงเรียนที่เข้าเลข4แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เดินมา10คนอ้วน4คนเนี่ยถือว่าโอ้โหเยอะมาก
ค่ะ
อเมริกันตอนนี้เดินมา10คนจะอ้วนประมาณ 5-6 คน
โอ้โฮเกินครึ่ง
เกินครึ่งใช่
ค่ะ
นั่นเป็นบทสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงและที่ร้ายที่สุดคือในรอบ7ปีที่ผ่านมานั้นเด็กในวัยประถม
ค่ะ
อนุบาลเนี่ยอ้วนเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 7-8 เท่า
โอ้โฮ
ซึ่งพุ่งขึ้นกราฟมันจะอย่างนี้เลยไม่ค่อยได้ลดลงอย่างนี้
ค่ะ นะมันโอกาสที่มันจะเพิ่มขึ้นแบบนี้มันก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ถ้าผู้ใหญ่อย่างพวกเราในวันนี้ไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับเด็กเรา
ค่ะนะคะทีนี้นะคะมาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นดีกว่านะคะสำหรับเด็กที่ มีลักษณะคืออ้วนเราอาจจะสังเกตด้วยตาเปล่าก็พอจะรู้ล่ะว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือเด็กอ้วน
ครับ
แล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคได้ใช่ไหมคะปัญหาของความอ้วนมันมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ วันนี้ถ้าอ้วนในเด็กเนี่ยนะฮะถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
ลูกเราเกิดมาแล้วก่อนเข้าโรงเรียนแล้วเริ่มอ้วนแล้วอยู่อนุบาลแล้วอ้วนเนี่ย และประถมต้นๆเนี่ยเขาจะกลายเป็นผู้ใหญ่อ้วน30%ถ้าไม่รู้จักควบคุมไว้ มีความเสี่ยงต่อการเป็นผู้ใหญ่อ้วนเมื่อโตขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าปล่อยไว้เลยแล้วไม่ลดน้ำหนักเด็กในระหว่างประถมอนุบาลเนี่ยไปอ้วนตอนมัธยมปลายและมหาวิทยาลัย กลายเป็นผู้ใหญ่อ้วน80%แล้วลดไม่ได้แล้ว
โอ้โฮ หมดโอกาสผอมแล้วนั่นน่ะ
ใช่แล้วพอผู้ใหญ่อ้วนปุ๊บนั้นเนี่ยโรคที่โอบอกเมื่อสักครู่มันจะตามมามะเร็งหัวใจความดันหลอดเลือดเบาหวานก็ตามมา
ค่ะ
แล้วเรามารู้อีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยเราปล่อยให้ลูกอ้วนสรุปแล้ว เราเคยเปรียบเปรยเชิงกันให้กระแหนนิดหนึ่งว่าการที่คุณปล่อยให้ลูกคุณอ้วนนั้นเนี่ย เป็นโรคที่ผู้ใหญ่รังแกเด็กโดยไม่รู้ตัว
อืมค่ะ
เด็ก เกิดมาก็ไม่อยากจะอ้วน
ค่ะ
แต่พ่อแม่ต่างหากที่เลี้ยงดูลูกยังไม่ถูกต้อง
อ้าวนี่เลยเข้าสาเหตุเลยอาจารย์
คือสาเหตุจากอ้วนเนี่ยในเด็กเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นสำคัญ3สาเหตุใหญ่ๆ
ค่ะ
ส่วนมากแล้วก็ไปโทษกรรมพันธุ์แม่มันอ้วนยายอ้วน <laughs> ปู่ย่าตายายอ้วนหลานทำไมจะไม่อ้วนลูกทำไมจะไม่อ้วน
อ๋อใช่ใช่ค่ะอาจจะได้ยินอย่างงี้บ่อย
อันที่หนึ่งคือกรรมพันธุ์จริงๆแล้วกรรมพันธุ์นั้นเปอร์เซ็นต์ต่ำมาก
ค่ะ
คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายอ้วนเนี่ยลูกอาจจะไม่จำเป็นต้องอ้วนก็ได้แต่ส่วนมากมีแนวโน้มว่าจะอ้วนนั่นนะคือร้อยละประมาณ 20% ซึ่งต่ำมากๆเลยนะอันที่ตามมาก็คืออันที่เกิดจากพยาธิสภาพ
ค่ะ
เด็กบางคนเกิดมานั้นต่อมโกรทฮอร์โมนหรือต่อมการเจริญเติบโตอาจจะผิดปกติ
อ๋อ
อันนี้มีเปอร์เซ็นต์ต่ำมากเลยต้องไปรับการรักษาจากแพทย์
ค่ะ
อันสุดท้ายนี่แหละครับ 80% ที่เราต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือ
ค่ะ
อ้วนในเด็กเกิดจากพฤติกรรมการเลี้ยงดู
อืม
อ้วนในเด็กเกิดจากการกินอาหารที่ไม่ถูกต้องอ้วนในเด็กเกิดจากการที่ไม่เคลื่อนไหวร่างกายหรือที่ผมเรียกว่าพฤติกรรมแน่นิ่ง
ค่ะ ให้อาจารย์ขยายความดีกว่าพฤติกรรมแน่นิ่งนี่มันคืออะไรคะอาจารย์
ฟังแล้วดูเหมือนตายเนาะ
ใช่ เหมือนไม่หายใจแต่หายใจอยู่นะคะ
จริงๆแล้วพฤติกรรมแน่นิ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า sedentary
ค่ะ
ก็คือไม่เคลื่อนไหวร่างกายนึกภาพถ้าลูกใครที่นั่งแต่เล่นเกมกดอยู่กับที่อยู่บนโซฟาอยู่บนเก้าอี้นั่งกดคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลาแล้วนั่งทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาติดต่อกันเป็น
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงนั้นเนี่ยเราเรียกว่าพฤติกรรมแน่นิ่ง
อืม
ไม่มีการเคลื่อนไหวร่างกายไม่พาลูกออกไปกระโดดโลดเต้นไม่พาลูกไปเล่นแบดมินตันไม่พาลูกไปออกกำลังกายนั่นแหละครับเด็กมีพฤติกรรมแน่นิ่งพอมีพฤติกรรมแน่นิ่งปุ๊บไขมันที่กินเข้าไปพลังงานที่กินเข้าไปมันก็สะสมแล้วก็เก็บไม่ถูกเผา
ค่ะ อืมค่ะ
พอไม่เผาปุ๊บก็เก็บไว้ในรูปของไขมันก็บวมออกบวมออกบวมออก
ค่ะโอ้โฮนะคะเห็นภาพชัดเจนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่ยุคนี้ที่อาจจะไม่ได้มีเวลาเอาใจใส่บุตรหลานแล้วก็ปล่อยให้อยู่กับสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวอย่างเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยนะคะอ๋อ
ใช่จริงๆแล้วจะมาอ้างว่าไม่มีเวลาไม่ก็ไม่ได้นะน้องโอเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วพ่อแม่เนี่ยแบ่งเวลาให้ลูกไม่เป็น
อ๋อค่ะ
เลี้ยงลูกด้วยเงินคิดว่ามีเงินแล้วโยนให้ลูกแล้วลูกไปหากินเอง
ค่ะ
แต่ไม่ได้เคยได้ติดอาวุธทางปัญญาให้ลูกไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเวลาลูกฉันเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อหนึ่งร้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การที่จะตัดสินใจซื้อขนมกรุบกรอบหนึ่งซองเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อทำไมเด็กจึงเลือกยี่ห้อนั้น เด็กไม่ได้อ่านฉลากเด็กไม่รู้เลยว่าขนมซองนั้นเนี่ยน้ำตาลมันสูงไขมันมันเยอะโซเดียมมันมากแต่อีกซองหนึ่งเป็นขนมเหมือนกันเลยแต่ต่ำกว่าแต่เด็กไม่ตัดสินใจเด็กตัดสินใจเอานั้นเพราะเห็นโฆษณาเด็กเคยกินแล้วมันอร่อย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยโทษเด็กไม่ได้ครับ
อื
เขาบอกว่าโรคอ้วนเป็นโรคที่ผู้ใหญ่รังแกเด็ก
ม ค่ะนะคะทีนี้ค่ะมาถึงข่าวที่เราได้ติดตามกันนะคะอาจารย์ก็มีพาดหัวจากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งบอกว่าเด็กอ้วนนั้นเสี่ยงมะเร็งนะคะแล้วก็อาจจะอยู่ในภาวะของอาการซึมเศร้าฆ่าตัวตายแล้วก็รวมไปถึงอาจจะเป็นบ่อเกิดของโรคแทรกซ้อนอื่นๆด้วยอันนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
สามสาเหตุที่โอพูดมาสักครู่นี้
ค่ะ
มะเร็งซึมเศร้าฆ่าตัวตาย3อย่าง
ค่ะ
ผมเอามะเร็งก่อนจริงๆแล้วอ้วนในเด็กตอนนี้ ยังจะไม่มีผลอาการหรือความเสี่ยงใดๆที่จะเป็นมะเร็งเด็กอ้วนไม่ได้เป็นมะเร็งช่วงเป็นเด็ก
ค่ะ
แต่เด็กอ้วนพอโตขึ้นอย่างที่ผมบอกตอนแรกๆว่าจะกลายเป็นผู้ใหญ่อ้วนพอผู้ใหญ่อ้วนแล้วจะมีความเสี่ยงต่อการคนที่ไม่อ้วนที่เป็นมะเร็งเหมือนคนไม่อ้วนเนี่ยประมาณ
อืม
3-5 เท่า
โอ้โฮ
คนที่อ้วนจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งมากกว่าคนที่ไม่อ้วน 3-5 เท่า
ค่ะ
เหตุผลเพราะไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายมันไปทำให้ร่างกายรวนไปหมดเลยมันก็นำพาไปสู่โรคมะเร็งแต่โรคมะเร็งนั้นถือว่าเป็นโรคที่
ค่ะ
เรากลัวเขาก็เลยหยิบขึ้นมาแท้ที่จริงแล้วอ้วนในผู้ใหญ่
ค่ะ
แล้วอ้วนมาตั้งแต่เด็กแล้วเป็นผู้ใหญ่อ้วนนั้นเนี่ยมันจะเป็นเบาหวานอันดับแรกเลยเบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดอัมพาตอัมพฤกษ์ที่เคยพูดกับโอไว้ว่าเบาหวานและคณะ
ค่ะ โอ้โฮ <chuckles> มาเป็นแพ็กเกจเลย
มาเป็นพรวนมาเป็นญาติเลย
นะ นะมาเป็นนะคะตามมาเป็นขบวน
นั่นแหละจะเป็นในผู้ใหญ่แต่นี้ถามว่าอ้วนในเด็กนั้นเนี่ยผลเสียเกิดจากอะไร
ค่ะ ค่ะ
เห็นชัดเจนที่สุดก็คืออ้วนในเด็กนั้น ถ้าปล่อยไว้โดยไม่ลดน้ำหนักเด็กจะเดินขาโกงเพราะน้ำหนักของเด็กนั้นมันจะไปกดที่ข้อเข่ากดที่กระดูกและกระดูกมันก็บิดเบี้ยวเจริญเติบโตไม่เต็มที่เด็กอ้วนจะเดินขาโกงและที่เห็นด้วยสายตาที่ชัดที่สุดเด็กอ้วนนั้นบริเวณต้นคอเนี่ยจะเป็นปื้นดำดำ
อืม ค่ะ ค่ะ อื
ปื้น
ม
ดำตรงนั้นบ่งบอกถึงไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายที่เยอะจนเกินไปอาจจะไม่ได้สร้างความรำคาญอะไรกับเด็กแต่นั่นคือความผิดปกติที่พ่อแม่จะต้องมาดูแลลูก
โอ้โฮ อืมค่ะ
อ้วนในเด็กนั้นเขาบอกว่า เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานชนิดที่2ได้ง่ายมากๆเมื่อก่อนเบาหวานพบเฉพาะในผู้ใหญ่นะโอ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เบาหวานไปเจอในเด็กอายุต่ำกว่า15ปีเนี่ย
โอ้โฮ
เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย
ค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวัง
อืมนะคะเห็นบอกว่าประสิทธิภาพมันส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเรียนและการใช้ชีวิตของเขาในหลายๆอย่างด้วยใช่ไหมอาจารย์
ที่ข่าวนี้ออกมาว่าทำให้เด็กฆ่าตัวตายนั้นมีส่วนเพราะเด็กอ้วนนั้น
ค่ะ
เด็กอ้วนมักจะถูกเพื่อนล้อเด็กอ้วนมักจะมีปมด้อยโดยทั่วๆไปไม่ได้หมายความว่าทุกคน
อื ม ค่ะ
ไปไหนก็เรียกว่าไอ้อ้วนอีอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเด็กก็เลยมีความรู้สึกผิดปกติมีความรู้สึกเข้าสังคมไม่ได้ในที่สุดก็นำพาไปสู่โรคซึมเศร้าพอโรคซึมเศร้าเสร็จแล้วก็นำพาไปสู่การฆ่าตัวตายได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดจากงานวิจัยหลายๆชิ้นออกมาว่าเด็กที่อ้วนที่ระหว่างเรียนหนังสืออยู่เขาจะมีประสิทธิภาพการเรียนด้อยกว่าเด็กที่ไม่อ้วนเหตุผลเพราะว่า
อืม ค่ะ
ระหว่างนั่งเรียนหนังสือนึกแต่ถึงเรื่องกิน <laughs> หิวอยู่ตลอดเวลา
<chuckles> อาหารลอยมาอ๋อ
คุณครูพูดหูซ้ายเข้าทะลุหูขวาจับประเด็นไม่ได้พอสอบเทอมปลายเด็กก็ทำได้ดีเท่ากับเด็กที่เขาไม่อ้วนมันจะมีผลยาวไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้ โอ้โฮนะคะคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังนะคะอาจารย์สง่าพูดแบบนี้หลายท่านสะดุ้งแล้วนะคะต้องรีบหันมามองข้างๆว่าเอ๊ะบุตรหลานของคุณตอนนี้อยู่ในภาวะโรคอ้วนหรือเปล่านะคะแล้วถ้าเกิดว่าบุตรหลานของคุณนั้นเสี่ยงนะคะต่อการเป็นโรคอ้วนตั้งแต่เด็กๆแบบนี้เนี่ยจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาทางออกไปพร้อมๆกันสักครู่ค่ะ
นะครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน ลุ้นรถรวยทอง100วันร้อยรางวัลกับบัตรออมสินโทร 1115